น้องระยางอยากเดินเรียมองจ้องหาบ้าตัวโบ นั่นปูน้ำร้อนละตัวหอยโขงปักรับกระดกสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรื่องรองข้าวรวงสีทองสวัยชูทอง กันไทยวันนี้กันไทยดูยอเสียงก็ไทยสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันแม่ ใจบอกใครดวนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมพงพงสุขพงสันและทั้งวันยังรุ่งเต็มจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็นเย็นเฮ ฮาฮา จัง เวลาเย็น
ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวเดี๋ยวปิดไฟ หน้า cross ก่อนนะครับตัวนี้เป็น cross นะครับ หลังจากที่เรารีวิวนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะมารีวิวย่อยนะฮะแยกอีกทีหนึ่งนะครับว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น cross 2ทางรีวิวไปแล้ว cross 3ทางนะครับ cross 4ทางนะครับ pre 3ทางนะครับ pre 4ทางเรารีวิวทั้งหมดแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะจงแต่ละตัวนะครับ วันนี้ก็ได้จัดส่งอีกหนึ่งตัวนะครับจะเป็น cross 4ทางนะครับตัวนี้ ย้ำนะครับว่าเป็น cross นะฮะก็คือเป็น cross อย่างเดียวไม่เป็น pre นะครับถ้าเป็น pre ก็มีนะครับส่งไปแล้วเมื่อวานถ้าเป็น pre ก็จะมีชุด control pre อีกหนึ่งชุดแบบนี้แต่ชุดนี้จะเป็น cross ชุดใหญ่นะฮะ นี่นะครับ low นะครับ mid horn high นะครับในกรณีที่เรามีตู้4อย่าง4แบบนะครับมีตู้เบสมีตู้เสียงกลางมีตู้เสียง horn มีตู้เสียงแหลมนะครับหรือใครจะมีแค่ mid horn จะมีเสียงกลางหรือ horn อย่างเดียวก็ใช้ได้นะครับกรณีอนาคตเราเพิ่มเติมเราก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์อีกนะครับเพราะว่า ตัวนี้เพิ่ม horn ขึ้นมานะครับจาก3ทางอ่ะที่มี low mid high อ่ะมันก็ราคา 3,500 แล้วครับตัวนี้ low mid horn high นะครับขึ้นมาอีก400 บาทนะครับเป็น 3,900 นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางรับประกันตลอดชีพนะครับ by STOM Sound System นะตัวนี้เป็น4ทางก็ไฟวิ่งก็4แถวเลยนะฮะไฟวิ่งของ low ไฟวิ่งของ mid ไฟวิ่งของ horn ไฟวิ่งของ high นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราจะเจาะ boost ให้ทุกตัวนะครับ boost ความแรงนะครับผมใครชอบแรงก็ boost เลยนะครับต้มต้มขึ้นไปอย่างนี้นะครับก็ แยกอิสระนะครับเบสคือเบสกลางคือกลางนะครับ horn คือ horn แหลมคือแหลมนะฮะแล้วก็มี volume master คุมอีกนะครับตัวนี้เมื่อกี้ที่เปิดให้ฟังนะครับผมไม่ได้เปิดผ่าน pre แต่อย่างใดเลยนะฮะผมเปิดผ่านโทรศัพท์เลยนะครับสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็เข้าเลยนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับเรามี pre คุมหรือว่าเรามี mix คุมนะครับจะดีมากนะครับเราจะมี mix หรือ pre คุมจะดีมากมันไม่ใช่ pre cross ถ้า pre cross เปิดเองได้เลยมันจะแรงกว่านี้แต่เมื่อกี้ที่ผมลองก็คือผมลองแค่ชุดภาค cross โดยการเอาโทรศัพท์เนี่ยครับ โทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยครับเสียบเข้าไปนะครับนี่ครับ เอาโทรศัพท์ธรรมดาเสียบเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะทำงานแยกนะครับ High Horn Mid Low ให้พี่เลยนะครับ แต่ถ้าให้ดีพี่ต้องมี pre หรือว่า mix คุมอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้มาตรฐานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น jack phone นะครับ ขาเข้าก็จะเป็น RCA phone ครับ เอา mix มาเข้าก็เข้าช่องนี้เลยนะครับ ใครจะเอา mix เข้าก็เข้าช่องนี้เลยนะครับ ส่วนออกก็เป็น phone ไปทั้งหมดแบบนี้นะครับสำหรับ cross สี่ทางตัวนี้ก็ราคาที่แจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ 3,900 นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางแล้วก็รับประกันนะครับ ดูแลให้ตลอดชีพนะครับ ตลอดชีพหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงซ่อมฟรีนะครับ เอาง่ายๆ ใช้คำว่าซ่อมฟรีตลอดนะครับ แต่ว่าค่าขนส่งลูกค้าต้องเป็นคนออกเองนะครับ ส่วนค่าซ่อมนะครับ ผมออกให้ทั้งหมดนะครับ แบรนด์ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ ก็นี่ครับเบอร์โทรนะครับ 082 นะครับ 540 6540 นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลย ใครจะพิมพ์ทักเพจนะครับ พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ ทางช่องทาง YouTube ได้เลย แล้วก็ Facebook ได้เลยนะครับ พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ลูกเล่นก็คือถ้าพี่มี pre นะครับ ไม่ว่าจะเป็น pre คาราโอเกะธรรมดานะครับ ก็เอามาเข้าได้นะครับ เข้าแล้วก็คุมตัวนี้อีกที ตัวนี้ก็เป็นตัวแยกเสียงนะครับ เป็น high เป็น horn เป็น mid เป็น low นะครับ หรือใครยังไม่ใช้ horn ก็ใช้ได้นะครับ ใช้แค่กลางก่อนก็ได้ แต่เรามีเครื่องที่มันพร้อมทุกอย่างแล้วก็ดี เวลาเราออกงานเราเพิ่ม horn ปัก horn อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถมีรูออกไป มีตัวปั่นความถี่ ไม่ใช่เราเอา horn กับกลางไปรวมกันเสียงมันไม่ได้นะ horn มันจะออกใสๆพุ่งๆนะครับ ส่วนเสียงกลางมันจะโป๊ะๆนะฮะได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ cross เดี๋ยวดูก่อนไปไหน ตัวนี้ไปพี่น้อยนะครับ พี่น้อยสุรินทร์นะฮะอำเภอจอมพระนะครับ ไปพี่น้อยสุรินทร์นะครับ ก็ไปดูย้อนเอาครับในเพจเลยนะครับ แต่ละตัวนะครับ เพียบเลยนะครับสำหรับ pre cross cross ทั้งหลายนะครับ แต่วันนี้จะรีวิว 4 ทางนะครับ ง่ายๆมากๆเนี่ยครับเอาโทรศัพท์เข้าเลยนะครับ แต่นี่ผมแค่ test เสียงเฉยๆนะครับ ส่วนพี่ๆไปเล่นก็เอา mix เอาอะไรมาควบคุมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นความถี่ของแต่ละตัวกันว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่แหลมนะครับผม มาถึงก็เลือกเอานะ เมื่อกี้เราเข้า aux หรือ CD เราก็ปรับเอานะครับผมเข้า CD อันเนี้ยไฟวิ่งเลยไหมเนี่ยไฟวิ่งสวยๆนะครับ ไฟด้านในก็ปรับได้นะครับ พี่แกะกล่องมาแล้วมันจะมีเกือกม้าให้หมุนนะ เดี๋ยวผมจะลองแหลมก่อนละกันนะฮะตัวแรกจะเป็น volume นะครับ นะอันนี้ยังไม่ได้ปรับความถี่อะไรก็จะเสียงเล็กสุดนะฮะ ถ้าเราอยากได้แหลมใหญ่ละนะฮะเห็นไหมฮะ boost แรงไปเราก็ไม่ต้อง boost นะฮะถ้าเราฟังธรรมดา แต่ถ้าเราไปเล่นกลางแจ้งครับ เรา boost มันก็ได้เสียงเต็มที่นะฮะ แต่ว่าผมแหลมอ่ะผมชอบปิดหมดเลยนะมันจะซิปดีฮะแต่ชอบใหญ่ๆก็ใส่ไปอีกหน่อย ถ้ามันแรงแสบหูไปบาดหูไปเราก็ boost ลงนะฮะอันนี้สำหรับแหลมนะครับต่อไปตัวนี้เดี๋ยวผมปิดเริ่มต้นเลยกันตัวนี้เป็น horn นะครับ horn horn ถ้าปิดสุดเนี่ยมันก็เสียงก็ จะเบาสุดนะ อยากให้มันใหญ่ขึ้นไปหน่อย
พวกเด็กก็ใส่เสื้อเดโต้เด็กก็ใส่เสื้อลายจะไม่ขีดอายมารำกับพี่ชายหน่อยสิ
ถ้ามันดังไปเราก็ boost ลง boost ลงก็จะเสียงก็จะไม่กระแทกแรงมากฟังใสๆ
คอยโครา
แต่ชอบแรงๆก็ boost ขึ้นไปครับ ต่อมากลางนะครับเดี๋ยวปิดก่อนจะได้รู้กัน เดี๋ยวลองกลาง
รำรำรำมาสิมารำกับ
ในกลางนะครับ
รำวง
อยากได้โป๊ะครับก็เริ่มไป
ดีอย่างนี้งาใคร มาแต่นาสามสิบคนอื่นที่ได้เมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี
นะ ไม่อยากให้มันแตกแล้วก็ ซอฟๆฟังในบ้านแล้วก็ไม่ต้อง boost
ก็ใส่เสื้อแดงน้อง
หรือใครชอบ boost ก็ปรับ gain น้อยๆเอานะครับ
อายมารำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีมารำมีก็หนุ่มเมืองเปรียววิหารแดงไทยเดียว
นะพอ boost ลงถ้า boost ลงก็จะเบานะครับเบาแบบนุ่มๆนะครับแล้วแต่ชอบเดี๋ยวเบสมั่ง ต่อไป low เนี่ยอยากได้นุ่มได้แข็งปรับได้เลย ถ้าชอบนุ่มๆครับเราก็ไม่ต้อง boost นะฮะเห็นไหมฮะไฟก็วิ่งไม่เยอะ ถ้าเรา boost เนี่ยไฟก็จะแรงเลยไหมฮะ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับเราเปิดพร้อมกันหมดเลยครับ
หนุ่มหล่อสาวสวยส่งเสียงมาเสียงมาจ้า รอบนี้เอาใจสาวสวยทุกท่านเลยครับผมนะฮะ มารำวงศึกษาวัฒนธรรมด้วยกันนะครับผม เชิญเชิญ สวยก็จริงนะสาว ก็จริงนะน้องและที่น้องให้เจ้าแต่ง ครั้นรู้ถึงยามแรงพาน้องแต่งตัวเดิน ให้มองวางสมที่ปล่อยยังแข็งก็ทองอามตาจะคงจะไปกับบ้านใจ ชาย อยากหัวบ้านอยู่ใจ ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนในยามนอนก็พี่ไม่อ่อนสองแม่กับนายสิสอนกอดไว้แล้วบอกใคร มา นอน
นี่ขนาดเรานะครับเล่นผ่านโดยตรงโทรศัพท์โดยตรงเรายังเร่งได้ขนาดนี้นะครับถ้าเป็นบางตัวบางเจ้าทำมันไม่แรงขนาดนี้นะครับอันเนี้ยถ้าเราเล่นผ่าน pre มาด้วยนะครับส่งสัญญาณมาจาก pre หรือ mix นะครับ เผลอๆเร่งแค่นี้ก็แรงแล้วครับแต่นี่มันไม่มีสัญญาณอะไรเราดึงมาจากโทรศัพท์เลย ก็ฝากเลยแล้วกันนะครับกับ cross ตัวนี้นะครับ4ทางนะครับราคา 3,900 นะครับรวมส่งเก็บปลายทางแล้วก็ประกันให้ตลอดชีพถ้าใครเอา pre cross ก็แจ้งมาได้นะครับเป็น 4,900 นะครับส่วนใครจะเอา3ทางไม่เอา horn นะฮะ3ทางก็จะเป็นแบบนี้ครับไม่มี horn นะฮะ ก็จะอยู่ 3,900 ไอ้ 3,500 นะครับสำหรับ cross เฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็น pre cross ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ plug pre control นะครับแล้วก็มี cross ถ้าเป็นตัวเนี้ย pre cross 3ทางเนี่ยอยู่ที่ 4,500 นะครับแต่ถ้าเอาภาค cross อย่างเดียวก็อยู่ 3,500 นะครับก็เหมือน4ทาง4ทางเอา cross อย่างเดียวก็อยู่ 3,900 นะครับเอา pre ด้วย pre cross ด้วยก็อยู่ 4,900 นะครับยังไงก็เบอร์โทรตามที่ให้ไว้นะครับ082นะครับ540 6540ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับเรามีแล้วเราก็จะลงครับช่วงนี้ก็จะลงเนี่ยครับพวกนี้บ่อยๆเยอะๆหน่อยนะครับทำไม่ทันจริงๆนะครับอย่างวันเนี้ย cross 3ทางก็ไม่มีแล้วหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้ส่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้รู้สึกส่งพี่ประกอบนะครับ อ๋อพี่ประกอบอ๋อพี่กอบเอา FX 600แล้วก็มีพี่คนหนึ่งสั่ง pre 3ทางใหม่3ทางใหม่ตัวนี้ก็ 5,900 ครับ4ทางใหม่ก็ 8,500 นะครับแล้วก็ Power Storm FX 1,200 ตัวนี้นะครับก็ 7,900 นะครับแล้วก็ FX 1,800 ตัวนี้ก็ 10,900 นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วสินค้าเรารับประกันดูแลให้ตลอดชีพนะครับผมก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและ FC ทุกท่านนะครับที่ดูยันจบคลิปนะครับจุ๊บอินเตอร์ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นโควิดไปด้วยดีนะครับเราก็ต้องสู้กันนะครับตอนนี้เราก็มาเน้นงานประกอบมือซะส่วนใหญ่นะครับงานพวกบริษัทแบรนด์ทั้งหลายก็น่าจะเงียบกันนะครับแต่เราก็ผลิตนะครับจัดจำหน่ายให้ลูกค้าทุกๆวันนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
มา รำร้องเพลงลำนำมาได้รำเพฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกกันนะยามวิวันวิญญา โร คิดเอาละหมู่ดาวพระศุกร์ละสมน้ำสมสุขและส นุกพิรมอยู่ต่างโลกโลกความรักทุกคนประจากฝากไมตรีรำวงงานนี้และสุขีชื่นชมมาเพลงปักเพลงปักเพลงปักมามาสุขใจเรื่นแท้เรื่นรมรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย